สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนเอานั่งลงค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
เอานั่งเรียบร้อย ตบมือหนึ่งครั้ง สามครั้ง ตบมือห้าครั้ง อ่าพร้อมที่จะเรียนไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าตั้งสติพร้อมที่จะเรียนนะคะวันนี้วิชาภาษาไทยของครูนะคะจะมาสอนในเรื่องของยังไม่บอกอ่าเดี๋ยวตอนเดี๋ยวขั้นเข้าสู่บทเรียนนะคะนักเรียนชอบร้องเพลงไหม
ชอ
อ่าชอบร้องเพลงชอบร้องเพลงมันทำให้เลย
บ มีความรู้
อ่ามีความสุขสนุกสนานใช่ไหมวันนี้คุณครูมีเพลงให้หนูร้องก่อนที่จะเรียนเรามาร้องเพลงกันก่อนสร้างความสนุกสนานนะคะ
ก็ไม่เป็น
อืม อ่าเดี๋ยวครูเอาแผ่นโฟมติดให้ เพลงอะไร
รู้มา
มา
แม่
มาตราแม่กกแสดงว่าเราเรียนเรื่อง
ไม่มาตราแม่กบ
อ่าเราเรียนเรื่องมาตราแม่กกเราจะเรียนรู้ว่ามาตราแม่กกสะกดด้วยตัวอะไรมีตัวอะไรบ้างที่สะกดด้วยมาตราแม่กกมันมีตัวที่ตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตราเราจะเรียนรู้ไปในเพลงนี้ในตอนขั้นเข้าสู่บทเรียนในก่อนเรียนอ่าชื่อเพลงว่ามาตราแม่กกเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ก่อนหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ทีนี้ให้หนูอ่านแล้วก็แล้วก็มาร้องเพลงเราจะมีเพลงมีท่าทางประกอบด้วยตบมือนะคะอ่านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวครูอ่านให้ก่อนเอาอ่านหนึ่งวันเอาหนึ่งสองสาม
มาตราแม่กบมาตราแม่กบกอ
ไก่
ไก่
ไข่
ควา
ควาย
ย คอ
คอ
ระฆังดังกังวานสลาสุขใจ
จะ
โยกเยกเลขหกแม่โรคโชคตัวสะกดด้วยแม่กบจำให้ดีมีสี่ตัว
อ่านี่คือเนื้อร้องไอ้นี่คือเนื้อร้องของเพลงมาตราแม่กกนะคะเดี๋ยวครูจะใส่ทำนองทำนองของมันเป็นทำนองของเพลงเมาคีล่าสัตว์เคยได้ยินไหม
ได้ยิน
อ่าอ่าเมาคีล่าสัตว์อ่าตรงนี้ที่มันซ้ำแสดงว่าเราร้องกี่รอบ
สอง
อ่าร้องสองรอบเดี๋ยวครูร้องก่อนหนึ่งเที่ยวแล้วก็หนูค่อยร้องนะคะอ่าหนึ่งสองสามเดี๋ยวครูร้องให้ฟังมาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสลานสุขใจ สลานสุขใจโยกเยกเลกโยกเยกเลก เมฆโลกโชคเมฆโลกโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก จำให้ดี มีสี่ตัวโอเคร้องได้ไหม
ได้
อ่าเดี๋ยวเราลองร้องก่อนไม่ต้องตบมือก่อนร้องพร้อมกันหนึ่งสองสามมาตรา
ค่ะ แม่ ก มาตราแม่กบ ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายขอระฆังตีดังกังวานขอระฆังตีดังกังวาน
สลา
ถูกใจ
สลา
ถูกใจโยกเยกเลกโยกเยกเลกโก เมฆโลกโช เมฆโลกโชล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก จำให้ดีมีสี่ตัว
อ่ะทีนี้ยกขึ้น ประกอบท่าทางทำตามคุณครู อ่ะร้องเพลงดังๆนะคะเอาหนึ่งสองสามมา
ตาแม่กก ไก่
ไก่
ไข่ควาย
เออ
ไก่ไข่ควายขอระฆังตีดังกังวานขอระฆังตีดังกังวาน
สลาน
สุขใจ
อ่ะยกแรงๆโย
ตาสุขใจ เยกเลกโยกเยกเลกโก
เมฆโลก
โช เมฆโลกโช
ล้วนสะกดด้วยแม่
ล้วนสะกดด้วยแม่กก จำให้ดี
มี
สี่ตัว
อ่ะตบมือให้ตัวเองอ่ะนั่งลงอ่านี่คือเพลงมาตราแม่กกนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในขั้นสอน มาตรา แม่ อ่าแม่กก จากเพลงคุณครูถามเลยว่า มีตัวสะกดทั้งหมดกี่ตัว
สี่ตัว
อ่ามีสี่ตัวมีตัวอะไรบ้าง
กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ไข่
ขอควาย
แล้วก็ อ่าคอระฆังอ่ามีตัวสะกด สี่ตัว ก็คือกอไก่ขอไข่คอควายและก็คอระฆังตัวไหนสะกดตรงตามมาตรามีหนึ่งตัวคือ
กอไก่
กอไก่แล้วไม่ตรงตามมาตราคือ
ขอไข่ขอควายขอระฆัง
อ่ารวมกันเป็นสี่ตัวใช่ไหมอ่าทีนี้จากในแผ่นพูนที่ครูให้ร้องเพลงให้หนูสังเกตว่าในแผ่นพูนเนี่ยมีคำไหนบ้างที่สะกดด้วยแม่กกอ่ะยกมือใครได้เอาแบมคือคำว่าอะไรคะ
โยกเยก
อ่าเช่นคำว่าโยกเยกสะกดด้วยตัวอะไร
กอไก่
อ่ากอไก่ถูกต้องไหม
เป็นหน้าต่าง
อ่าคำไหนอีกอ่ะต่อไปอ่าเลขหกเลขหกมีตัวสะกดด้วยอะไรคะ
ขอไข่แล้วก็กอไก่
อ่าขอไข่แล้วก็กอไก่อ่าโรคถูกไหมคะ โรคสะกดด้วย
คอควาย
คอควายตรงตามเอ่อคำนี้ตัวนี้โอเค มีคำว่าโยกเยกเลขหกเมฆแล้วก็โลกนะคะ
มี
อ่า
นะครู
มีอีกมีคำว่าอะไร
โช
อ่าโชคเออคำว่าโชคมีไหม
รู้คู่
คือ คำว่าอะไรคะหนูเห็นคำว่าอะไรอีก
ไข่
ไก่มันมีตัวสะกดไหมล่ะ
ไม่
อ่ะดูซิ
สุข
คำว่าอะไรคะ
สุขใจ
อ่าคำว่าสุขใจสุขใจสะกดด้วย
ขอไข
ขอ่ไข่เก่งมากเอาตัวให้ตัวเองหน่อยนี่คือคำที่อยู่ในเพลงใช่ไหมเราก็มีสอนด้วยว่าสะกดด้วยตัวอะไรมีคำอะไรบ้างจำให้ดีมีกี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวโอเคนี่ก็คือเพลงมาตราสะกดจำให้ดีนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนต่อต่อไปก็คือขั้นปฏิบัติก็คือในเมื่อกี้เราเรียนเรื่องในเรื่องของเพลงแล้วใช่ไหมอ่าต่อไปขั้นปฏิบัตินั่นก็คือคุณครูจะมีบัตรคำให้นะคะซึ่งในบัตรคำเนี่ยมันก็จะมีตัวสะกดที่หายไปนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะติดบัตรคำนี้แล้วใครที่ตอบได้ก็เอาตัวอักษรโดยมีตัวอักษรเนี่ยที่คุณครูสอนมีกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็คอระฆังเดี๋ยวจะตั้งตรงนี้ อ่าแล้วก็ทีนี้ให้นักเรียนยกขึ้นมาติดว่ามันสะกดด้วยตัวอะไรโอเคไหม เอาโอเคคำแรก นะ คำแรก จึ๊บ เอามือจับหู หนึ่งสองสามเอาแบมดูซิจากภาพมันคือตัวอะไร เอาตัวสะกดแกะเลย มาครูแกะให้ ทำอะไรติดเลยค่ะ ถูกไหม อ่าคำว่า
น
นกสะกดด้วย
ก กอไก
กอไก่่เอาคำต่อไป อยากรู้นะใครรู้ หนึ่งสองสาม แก้ม
เรือ
อ่าดูซิดูจากภาพนะคะมันสะกดด้วยตัวอะไร อ่าแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยเฉลยหน่อยเดี๋ยวมาแกะให้ไม่คุณครู อ่าไปเลย เดี๋ยวได้ติดกันทุกคนนะคะสลับกัน อ่าคำต่อไป นี่คำว่า
เรือ
ถูกไหมมันสะกดด้วยตัวอะไร
กอไก่
กอไก่เป็นภาพอะไรคะ
เรือกล้วย
อ่าเปลือกกล้วยถูกต้องอ่ะคำต่อไป ดึงดึงอ่าดูภาพสีหนึ่งสองสามเทอร์โบ อ่า คือคำว่าอะไรกันอ่ามาครูแกะให้
ไข่
แกะได้ ส่งให้ครูเลยครูไป เอาไปเลยค่ะ อ่ามันตอบถูกไหม
ตัว
คือคำว่า
ตัวเล
ตัวเลขสะกดด้วย
ข ขอไข
ไข่พอเราอ่านเราอ่านเป็นลอเอ
่ กอ
กอเล
เล
เราสะกดเป็นกอไก่แต่มันเขียนด้วยขอไข่คำต่อไปเออยากมานิด หนึ่ง
อ๋อกล้วยนี่หนู
เอา นี่ก่อนหนึ่งสองสามแฮม อ่าดูสิมันสะกดด้วยตัวอะไร เอาเลือกมา เอามาดูให้ ดูนะเพื่อนตอบถูกไหม เอาไปติดเลย อ่าเพื่อนอ่าถูกไหมคำว่าอ่านว่าไง
วีหก
วีหกแปลว่า เป็นรูปอะไร
นก
อ่าวีหกแปลว่านกนะคะอ่าสะกดด้วยตัว
คอควาย
คอควายไม่ใช่คือคอควายอ่าต่อไป อ่าหนึ่งสองสามพี่ใบตอง เอาใบตองมา ได้ไหมคะ เลือกเบอร์ตัวอะไรดูจากภาพมันเป็นทำอะไรอยู่ มันจะเป็นอะไรนะเอามาดูไปให้ เอาเริ่มเป็นติด ถูกไหมคะ อ่านว่า
ถูก โร
โรคใช่ไหมเป็นภาพคนป่วยเป็นโรคคำต่อไป หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ไป อ่ะหนึ่งสองสาม เอาพี่อิง อ่าถูกไหมคะคำว่า
นะ
สุนัขสะกดด้วยตัว
ขอ
ไข่โอเคคำต่อไปถูกต้อง คำว่า อ่าหนึ่งสองสามอ่าน้องน้ำ คำว่าเอามาถูกให้ รูปเข็มฉีดยาเขาเขาทำอะไรทำอะไรอยู่ อ่าถูกไหม อ่าสะกดด้วยอ่านว่าไงนี่
วัคซ
อ่าวัคีซีนสะกดด้วยตัว
น ขอ
คอควายคำต่อไปเดี๋ยวหายากๆอีก
ควาย
อืม สลับกันบ้างคำต่อไป
อ๋อ
อ่า หนึ่งสองสาม แบม
แปมไว้เหรอแปม
แพมแพมแพม เอามาดูซิสะกดด้วยอะไร ดูจากภาพมันเป็นอะไรนะ ดูไหม อืมมีอีก มีตัวมีตัวอะไรบ้างที่อยู่มาติดก็คือมีตัว
กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆัง
กอไก่ อ่าเก่งมากสะกดอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันคำแรก อ่านว่า
น
นกอ่าต่อไป
ก เรือ วอเล่ วิโอ โรคสุนัขวัคซีนเมฆพักพวก บริโภคเทคโนโลยีพริกหยวกเด็กครบปากหน้า
อ่านี่คือคำที่ตัวสะกดในมาตราแม่กกอ่าเรารู้หมดแล้วอ่าทีนี้เดี๋ยวครูให้หนูเขียนคำพวกนี้จากนี้แล้วก็นี้ลงในสมุดนะคะเพื่อเราที่จะได้กลับไปอ่านกลับไปทบทวน อ่าทีนี้หนูเขียนคำพวกนี้หมดแล้วคำในเอ่อทั้งในบัตรคำแล้วก็ที่คุณครูสอนไปในขั้นสอนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่าขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นหนูปฏิบัติก็เหมือนกันคุณครูมีบัตรคำแล้วแต่ว่าคุณครูอยากได้บัตรคำเพิ่มอีกนี่บัตรคำส่วนหนึ่งที่คุณครูสร้างมาครูจะอยากได้บัตรคำที่หนูเป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยทีนี้ครูได้หนูเลือกคำเหมือนในเนี้ยเลือกคำมาหนึ่งคำคำไหนได้ที่ไม่มีอยู่ในกระดานและหนูวาดภาพและหนูเขียนคำไปและคำไหนสะกดด้วยตัวอะไรหนูก็ทำไปตัวที่มันสะกดให้มันหนาๆหรือว่าทำให้มันเด่นขึ้นมานะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะแจกกระดาษแข็งให้หนูคนละหนึ่งแผ่นนะคะแล้วก็ทีนี้พอทีนี้ถ้าหนูทำเสร็จทีนี้ครูก็ให้หนูมานำเสนอว่าแต่ละคำเนี่ยหนู มีภาพอะไรคำอะไรสะกดด้วยตัวอะไรโอเคไหมคะ ได้ยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เราได้บัตรคำกันแล้วใช่ไหมอ่าทีนี้เดี๋ยวครูให้หนูออกมาบอกเพื่อนว่าที่หนูทำมันคืออะไรวาดภาพอะไรเป็นคำอะไรสะกดด้วยตัวอะไรนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆอ่านตามโอเคไหมอ่าเริ่มจากคนแรกอิงอ่าออกมาเลยค่ะตัวมือให้เพื่อน ออกมานำเสนอ อ่า เอาบอกเพื่อนค่ะคำของหนูคือคำว่า
คุกกี้
คุกกี้คุกกี้เป็นตัวสะกดตัวอะไรคะ
กอไก่
อ่ากอไก่อ่ะเพื่อนๆอ่านอ่านคำนี้ค่ะคำว่า
คุกกี
ถูกไห้ม อ่าถูกสะกดด้วยตัว
ถูก กอไก่
อ่ากอไก่โอเคไปนั่งค่ะเอาคนต่อไปแบม อ่าแบมดูซิว่าภาพอะไร ภาพอะไรคะ
วัว
อ่าหมวกหมวกสะกดด้วย
กอไก
อ่าก่อไก่ไหนให้เพื่อนอ่านตามคำว่า คำอ่าหมวกหมวกถูกไหมสะกดด้วยกอไก่
ถู
อ่าถูกต้องโอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยอ่าคำต่อไปแบม
ก
ไปตีไล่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 ไป ต่อไป ดูสิโอ้มาเลยคำว่าอะไรคะ
ดอกไม้
ดอกไม้สะกดด้วย
กอไก่
กอไก่อ่านอ่านเพื่อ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 นอ่านตามอ่านคำว่า คำว่า
ดอกไม
อ่าดอกไม้ถูกไหม
้
ถูกสะกดด้วยกอไก่โอเคไปหน้าเอาต่อไปเทอร์โบ อ่าเทอร์โบดูซิของเทอร์โบภาพโอเป็นภาพอะไร
นก
อ่านกฮูกนกฮูกนกฮูกสะกดด้วยตัวอะไร
กอไก
อ่ากอไก่เราสะกดที่นอโอ
่ โอกอนก
ฮอ
ฮอ อูกอฮูกนกฮูก
ถูกไหมสะกดด้วยกอไก่ถูกต้องโอเคแล้วคำต่อไปต้อง มาเลยค่ะ นำเสนอให้เพื่อนสิ่งที่หนูได้ทำบัตรคำ อ่าไป อ่าคำของหนูคำของหนู คือคำว่าโอ้มาชูเพื่อนเพื่อนสูงคำว่าอะไรครับไม่ต้อง ปลาหมึกอ่ะเพื่อนเพื่อนอ่านตามปลา
ปลาหมึก
สะกดด้วยตัว
กอไก
อ่าก่อไก่ถูกต้องไปหน้าต่อไป อ่าน้องแก้ม มาเลยค่ะทุกคนเลยนำเสนอผลงานของเรา นะคะ อ่ะคำต่อไป โอ้ดูสิเป็นภาพอะไรอ่ะบอกเพื่อนค่ะ อ่ะปากกาเพื่อนอ่านตาม
ปลา
ปาก กาด้วยตัว
กอ
กอไก่เหมือนกันโอเคถูกต้องอ่ะคนสุดท้ายน้องน้ำ อ่ะมาบอกเพื่อนสิหนูคำคือคำว่า
พริ
พริกอ่าพริกพริกอ่ะสะกดพร้อมกันพอ
ก พอรออีกอพริก
สะกดด้วยตัว
กอไก
กอ่ไก่ถูกต้องโอเคตบมือตัวเองหน่อยอ่านทุกคำบัตรคำของทุกคนนะคะก็คือสะกดได้ถูกต้องแล้วก็วาดภาพนะคะตอนทีนี้เดี๋ยวคุณครูก็บัตรคำของหนูเนี่ยไปเคลือบแล้วก็อาจจะติดตามห้องเรียนแล้วรวมไปถึงบัตรคำของครูด้วยเราจะได้มีบัตรคำทั้งของคุณครูแล้วก็ของตัวเราขั้นสรุปเรามาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง นะคะเอาพร้อมกันหนึ่งสองสามตบมือ
มาตาแม่กบมาตาแม่กบไก่ไก่ควายไก่ไก่ควายโครามีนาวันโครามีนาวันตาถูกใจ ตาถูกใจโลเคเลโอโลเคเลโอ แม่โรโช แม่โรโชรถสะกดด้วยแม่กบรถสะกดด้วยแม่กบจำให้ดี มีสี่ตัว
อ่าทีนี้สรุปในมาตราแม่กกในมาตราแม่กกมีตัวสะกดกี่ตัว
สี่ตัว
อ่าสี่ตัวมีตัวอะไรบ้างที่ตรงตามมาตราอยู่หนึ่งพยัญชนะหนึ่งตัวคือตัว
กอไก
แล้วมีตัวมาตราอยู่สามตัวก็คือมีตัว
่ กอไก่คอ ควายคอระฆั
อ่ารวมเป็นกี่ตัว
ง สี่ตัว
อ่าสี่ตัวนะคะจากบทเพลงเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของตัวเพลงเราก็จำได้ไหมทีนี้
จำได้
อ่าจำได้ทีนี้ไปหัดร้องแล้วนึกคำแล้วทีนี้เราในมาตราอื่นก็เหมือนกันนะคะโอเค หมดชั่วโมงในการเรียนแล้วโอเคค่ะเอากลับหัวหน้าหกชั้น
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
โอเคขอบคุณค่ะ